ระวังเสียงพีคเด้อระวังเสียงพีค
ออฟฟิศคนเมืองค่ะ
เย้
ขอเปิดตัวก่อนขอเปิดตัวก่อน
อยู่ดิ้งดึงเลย
ห่างหายกันไปเมินครับมากับออฟฟิศคนเมือง generation ใหม่ แนะนำตัวซะหน่อย
ผมชื่อปอนครับเป็นผู้ชนะในวันนี้ครับผม
ยังไงสัตว์ยังไม่ได้แข่งจ้า
ลูกที่ไหนมาไอ้
ลูกลูกเมืองเอ้ยว่าอย่างไรตะเกีย ลูกเมืองแปะมาครับผมอู้อยู่ดึงดึงเหรอ
แคชชาจ้า มาจากเมียงน่านเจ้า
โจครับเมียงแปะครับ
จีโน่ครับ
เป็นคนที่ไหน
เชียงใหม่ครับ
อ่าเป็นการป้ากันระหว่างสำเนียงล้านนาตะวันตกกับตะวันออก
อุปใจอุปเลย
โอ้โห
นี่น้องใหม่คุณหน้าคุณตาแนะนำตัวสักหน่อยครับ
สวัสดีครับไอครับลีเตอร์ครับ
อ๋อสวัสดีครับ ไอครับเป็นคนจันทบุรีครับ
ลิศครับเชียงใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อแพรวานะคะ เป็นผู้ช่วยผู้กำกับค่ะ
มาจากจังหวัด
สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ค่ะ เย้ ผ้าไหมงามลูกสาวสวย เออ ใช่ เดี๋ยวมันยาวเกินกินเวลานาน
สวัสดีค่ะ
ที่เล่นพรหมลิขิตหรือเปล่าวะเนี่ย
พี่จัน เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ชุ่มนะคะ เป็น พี เอ็ม ค่ะ มา จากจังหวัดลำปางเจ้า
โอเคครับ เกมวันนี้มีชื่อว่าหูหลึ่งทายคำซีซั่นสองนะครับผม
ว้าว
ว้าว
เต้นอะไรเนี่ยโอเคกติกาคือเดี๋ยวจะมีหูฟังให้ใส่นะครับเขาจะมีคำศัพท์ทั้งหมดหกคำผ่านได้ไม่ท่าทางได้คือจะมีคนหนึ่งครับเป็นคนหูลึงจะได้ซุปหูฟังครับผม แล้วก็เห็นคนหนึ่งจะต้องใบกำเมืองในเวลาหนึ่งนาทีหนึ่งคำหนึ่งคะแนนอ่ะซุปหูเลยไอจีลองซุปหูฟังนะครับ คิดว่าต่อไปจะเป็นผู้ชนะครับ
แน่นอน
บอกเขาไปว่าเราเป็นผู้สร้างแตงอี้อ่ะ
เออเป็นคนปั้นมากับมือเลย
ไอพิธีกรเป็นไงพิธีกร
ไม่ได้ยินแล้วอะไรนะ
อู้เหรอ
โอ้ฟังเป็น
มึงยังไม่ได้พูด
รีรีเสียงให้หน่อย ไอสัตว์นึกว่าอยู่ในวอร์ม
แล้ว
แกงอ้อมแกงอ้อม
ยังยังยัง
เวลาเดินครับ
มึงก็ฟังพอกูนะ
เขาแห่
เก้า
ขี้แห่
เก้า
ขี้เห่า
เก้าแห่
ขี้แห่
แบบไม่มีคำแปล
ไม่มี
พี่หาย
พูดไปเลย
เกาแห่เกาแห่เออ
เกาเกาเกาเสียงสูงเกาแห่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 เกาแห่
เขียวแ
โอ้โห ขำ
ขำขำขำ
ขำปูจู
ขำปูจู
ขำปูจู ดอกไม้ขำปู
ดอก ดอกคำปูจู
อ่า
คำ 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 คาบ คำ งับ คำ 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 ลับ คำ คำ ปูจู
คำปูจู เออ ขัวโห ขัวโห
หัวออก
โอ้โหปองเหรอ
ควาโห
สาวข้าว
ควาควาโอ้ยควาย
ขัว
กน
ขัว
หวยหวยหวย
What did he say?
นิดเดียวนิดเดียว
ควา ไอ้ควาย ควา
กวาด
โอ้ย บ้านโอ้ย ควาโห
สอง
ขั้วโฮ
เออ
ควาควา
ขัว
ผ่านครับผ่านก่อน
อะไร
ปุ๊ด
ปุ๊ด
ตื่น
ตื่น
พุดตื่น
ปุ๊ดตีน
ตื่นตื่น
ปุ๊ดตื่นเออเออเต็ก
ตีน
เต็กแก
แก
เฮ้ย เต็ก
เต็กแก
เออ
แปลว่าอะไรเนี่ย เอ่อ จี้ใช่ปะวะ จี้จีจี้
จี้
จิ
จี้
จี้
หีด
จิ
หีด
ขี้
จี้จี้อ่านปากจี้
ขี้เย่
โอนทำไมวะ
ปี้ปี้
หีด
ห้า
หีดหีด
สาม
จีด
หีด
หลี
หีดอะไรวะ
ปี้ขี้
จี้
สี
อ่ะลองคำใหม่ลองคำใหม่ลองคำใหม่
เอามาเอามาเอามา ปุด
กุด
ปุด
พุด
ปุดตื่น
พุดเดินพุดเดินพุดเดิน
ปุด
พุด
ตื่น
พุดเดิน
เออ ขั้ว ขั้วขั้วโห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  ขั้วขั้วแล้วก็โหอ่ะโห
โควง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  พัด
ขั้วขั้วโหโหโห
ออกออกออก
เออขั้ว
ขั้ว
โอ้โหไอ้สัตว์
ไอสัตว์ไอสัตว์
อุด
พูด
เออ
พูดตื่น
เออ
โอเค ผมเก่งผมเก่ง
เป็นไงครับระดับคำศัพท์วันนี้
คือคำศัพท์มันบ่ได้ยากคนละสำเนียงมันอาจจะนี่
จริงๆตั้งเป้าไว้ว่าเอาสี่คำคิดได้กี่
สาม
เอ้า
แล้วผู้ชนะนี้พี่แคทกับพี่ปอนครับผม น้องใหม่สองคนฝากถึงแฟนคลับรายการอินไซด์ล้านนาเนี่ยสักน้อยครับ
หนึ่งสองสาม
ฝากน้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเจ้า
เอาหัวใจหัวใจ เออ
ได้ฮะ
กับไอ เหมือนใจ